สวัสดีค่ะ มีรถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้สภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ส่งสบายๆ แค่เดือนละ 7,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Hilux Vigo 3.0G Double Cab เกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งแค่เดือนละ 7,000 บาท ขอคนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยมากๆ สภาพดีมากๆเลยนะคะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะ เป็นเครื่องยนต์ D4D 3000 VM Turbo นะคะ เป็นตัว G เกียร์ออโต้ด้วยนะ ขับง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะแอร์แบ็กคู่กุญแจรีโมท กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ airbag ABS พวงมาลัย multifunction ค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะได้เกียร์ออโต้นะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ ประวัติดีจัดเต็มจัดเกินได้เลยนะ อยู่ที่เครดิตของคนซื้อนะคะ ปรึกษาได้เลยนะ ฟรีดาวน์ส่งแค่เดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขนของได้เยอะด้วยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เป็นตัว G Vigo Champ ด้วยนะคะ
ไม่กี่วันเนี่ยครับก็เลยเปลี่ยนใจ
สภาพสมบูรณ์ค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งขนของได้ด้วยนะคะ เชียร์เป็นคันนี้เลยนะ ขับง่ายสุดๆเลยค่ะ
ช่วยเร่งให้ ครับผม
ค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบขับดีมากๆเลยค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ดีเซล D4D ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @AMP10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดี น่าใช้สุดๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะก่อนตัดสินใจนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ